เรียกว่าเป็นการสร้างรายได้นะคะ พาไปดูค่ะวันนี้คุณฝ้ายรู้จักถั่วดาวอินคาไหม
เคยได้ยินชื่อ
มันเป็นดาวใช่ปะล่ะมันเป็นรูปดาวใช่ไหม
ลักษณะมันคล้ายดาวใช่
อืมเนี่ยค่ะ
ราคาสูงนะ <laughs> รู้อย่างเดียวคือถั่วดาวอินคาเนี่ยแพงอยู่
ค่ะถั่วดาวอินคาเขาเอาไปแปรรูปได้ก็คือเอาไปทำสบู่ เดี๋ยวพาไปดูเกษตรกรท่านหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่มีความคิดริเริ่มในการที่จะรู้จักสร้างรายได้ให้กับตนเองรวมไปถึงเกษตรกรในชุมชนด้วยค่ะ ไปดูการรายงานของคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์กันค่ะ
เชิญค่ะ
ถ้าหากจะพูดถึงถั่วดาวอินคาหรือต้นเศรษฐีแล้ว ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ที่นำมาส่งเสริมการปลูกในประเทศไทย โดยถั่วดาวอินคาถือเป็นพืชตระกูลถั่ว วิธีการปลูกจะต้องทำค้างหรือไม้ยึด เพื่อให้ถั่วเลื้อยจับค้างที่ทำไว้ ซึ่งถั่วดาวอินคานี้ถือเป็นพืชที่อุดมด้วยคุณค่าทางโภชนาการ ซึ่งคุณสมบัติทั้งหมดนี้ทำให้คุณป้าสำอางอุไรกิจได้มีความคิดริเริ่มในการที่จะสร้างรายได้ด้วยการปลูกต้นถั่วดาวอินคาบนพื้นที่สองไร่ ตำบลพลกรัง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เพื่อส่งเสริมสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านในชุมชน ได้หันมาปลูกแทนการทำนาที่ต้องใช้น้ำในปริมาณมาก โดยผลิตภัณฑ์ที่ทำได้แก่การทำสบู่จากถั่วดาวอินคา วางจำหน่ายสร้างรายได้ ถึงแม้จะเป็นการริเริ่ม แต่ก็มีลู่ทางการตลาดที่สวยงาม
ได้พืชตัวนี้ขึ้นมาท่านนายกท่านรณรงค์อยู่เนาะให้ให้แบบพืชอยากให้มีเศรษฐพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยป้าก็เลยเออเอาก็เอาพอดีลูกชายให้มาก็เลยมาปลูกค่ะ
ส่วนขั้นตอนการผลิตสบู่จากถั่วดาวอินคานั้นก็ไม่ยากค่ะ
วิธีการทำสบู่นะคะ ก็เราจะเริ่มจากการนำหัวเชื้อที่เป็นสบู่เป็นก้อนนะคะ แล้วก็เอามาคนใส่หม้อค่ะ แล้วก็ให้ทำให้ละลาย หลังจากนั้นใช้หัวเชื้อสบู่ประมาณหนึ่งกิโลค่ะ แล้วก็คนให้ร้อนให้ละลายค่ะ แล้วก็เอาหัวเชื้อเนี่ยค่ะ ที่สกัดจากน้ำมันถั่วดาวอินคาค่ะ มาผสม แล้วก็คนไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้ละลาย แล้วก็แต่งสีค่ะ แต่งสีเสร็จแล้วก็แล้วก็ใส่หัวเชื้อน้ำหอม ที่เราต้องการจะจากจะให้ได้กลิ่นแบบไหนแล้วก็ใส่ลงไป หลังจากนั้นแล้วก็เตรียมพิมพ์เอาไว้ค่ะ แล้วก็นำมาเทใส่พิมพ์ เพื่อแบบว่ารอให้เซตตัวแล้วเราก็นำมาแพ็ค แล้วก็ติดผลิตภัณฑ์ของเราเอง
นอกจากผลิตภัณฑ์สบู่ที่ทำจากถั่วดาวอินคาแล้ว ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ อาทิ ชาดาวอินคา และกาแฟจากดาวอินคาอีกด้วยค่ะ ค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์แปรรูปที่เห็นอยู่ขณะนี้นะคะ นี่ก็คือสบู่ที่ได้จากการแปรรูปของต้นถั่วดาวอินคาค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นพืชเศรษฐกิจในการสร้างรายได้ให้กับชุมชนพลกรังในช่วงฤดูแล้งนี้ค่ะ สำหรับถั่วดาวอินคาถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจทางเลือกใหม่ สามารถนำไปแปรรูปผลิตภัณฑ์ได้หลายอย่าง ลงทุนครั้งเดียวเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ถึง หกสิบ ปี ใช้ระยะเวลาปลูกถึงเก็บเกี่ยว หกถึงแปด เดือน และที่สำคัญไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้ปลูก เพราะปลูกแบบอินทรีย์ สามารถเก็บเกี่ยวได้ทั้งปี ปีละ สี่ถึงหก รอบ ถั่วดาวอินคาไม่ได้ใช้ประโยชน์เฉพาะเมล็ดเท่านั้น ใบสด ใบแห้ง หรือยอดอ่อน ก็สามารถขายได้เช่นกัน โดยนำใบไปทำเป็นใบชา หรือนำไปสกัดเป็นคลอโรฟิลล์ เปลือกนำมาเป็นปุ๋ยเกษตรอินทรีย์ หรือจะอัดก้อนใช้เป็นพลังงานแทนความร้อนได้อีกด้วยค่ะ ไพบูลย์มาตาถ่ายภาพ มนทิดาบำเหน็จพันธ์ ศูนย์ข่าวภูมิภาคททบห้านครราชสีมา รายงาน
ขอบคุณคุณมนทิราบำเหน็จพันธ์นะคะ พาลงพื้นที่ไปที่โคราชค่ะ เราก็ท้ายที่สุดแล้วได้เห็นสักทีนะคะว่าถั่วดาวอินคาเป็นยังไง เพราะว่าก่อนเข้ารายการเนี่ยดิฉันถามคุณฝ้ายว่า เอ๊ะ ถั่วดาวอินคาหน้าตาเป็นยังไง
อุตส่าห์วาดรูปให้ดูแล้ว แต่ว่าคุณเมลอาจจะนึกไม่ออกจากการวาดภาพของเรา
<laughs> ดูไม่ออก
แต่อย่างที่บอกว่าถั่วดาวอินคาเป็นพืชเศรษฐกิจที่น่าสนใจ เพราะว่านอกจากเมล็ดถั่วเนี่ยจะใช้ประโยชน์ได้
ค่ะ
ยอดมันก็ทำเป็นชาได้เช่นกัน แถมเปลือกก็ทำมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์ หรือว่าจะทำเป็นพลังพลังงานความร้อนก็ได้
ใช่ค่ะ
เออใช้ได้ทั้งต้นแบบนี้น่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ เกษตรกรท่านไหนสนใจ ก็ลองปลูกดูถั่วดาวอินคารับรองว่ารวยแน่นอนค่ะ พักกันก่อนครู่เดียวช่วงหน้าติดตามภารกิจทหารกับแวดวงกองทัพค่ะ